เอาล่ะครับทีนี้ไปกันต่อเรื่องของงานประเพณีลากพระใช่ไหมคุณ
ค่ะ ใช่ค่ะก็เป็นการสืบสานอนุรักษ์ประเพณีดีๆของภาคใต้เราด้วยนะคะจังหวัดพังงาได้เปิดงานอนุรักษ์ประเพณีชักพระประจำปี 2566 สืบสานประเพณีเนื่องในวันออกพรรษาค่ะ นายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเปิดงานอนุรักษ์ประเพณีชักพระประจำปี 2566 อำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาโดยมีนายธราทิพย์ทองเจิมนายกอบจ.พังงานายวิชยุทธทองแป้นในอำเภอคุระบุรีพร้อมด้วยส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่ภาคเอกชนประชาชนเข้าร่วมงานจำนวนมากโอกาสนี้พระสิริธรรมาจารย์เจ้าอาวาสวัดพระธาตุคีรีเขตได้ลั่นฆ้องเพื่อความเป็นสิริมงคล
กิจกรรมดังกล่าวครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาร่วมกับอำเภอคุระบุรีและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ได้มีการจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อส่งเสริมทำนุบำรุงศาสนาอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับศาสนาให้คงอยู่สร้างความสัมพันธ์อันดีสร้างความรักสามัคคีระหว่างส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นวัดและชุมชนโดยงานอนุรักษ์ประเพณีชักพระจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึงวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้ที่บริเวณที่ว่าการอำเภอคุระบุรีอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาครับ